โอเค ไม่ใช่ เชอเบล
นี่มีกี่สอง
อ่าเชอเบลมีอ่าใบไม้แห้งไหมลูก
มีค่ะ แต่ไม่รู้ว่ามันจะเท่าคุณครูหรือเปล่า
แบบไหนก็ได้
อ่าไม่เป็นไรค่ะเชอเบลเชอเบลเอาใบไม้แห้งนะคะสอดเข้าไปใต้ใต้ของหน้าที่เชอเบลจะทำมาลูก
เห็น
อ่ะเด็กๆที่บ้านเด็กๆที่บ้านค่ะเด็กๆที่บ้านละอ่ะเด็กๆที่โรงเรียนระบายสีผลไม้รอคุณครูก่อนนะคะอ่ะผลไม้ส้มต้องสีระบายสีอะไรลูกสีส้มผลไม้แอปเปิ้ลต้องระบายสีอะไรลูกสีแดงแล้วอ่ะแตงโมต้องระบายสีอะไรลูกเขียวอ่ะเด็กๆใช้สีไม้ที่เด็กมีระบายได้เลยลูกเดี๋ยวคุณครูไประบายหลังคาให้นะคะ
อ่ะ เร็วก่อนค่ะ นี่ เดี๋ยวเรา
อ่ะโอเค
อืม เดี๋ยวปล่อยก่อนเลยใช่ไหม
อ่ะเด็กๆอ่ะสวัสดีค่ะคิตตี้คิตตี้มาแล้วเตรียมหนังสืออ่าวิชา
อืม
ศิลปะขึ้นมาเลยค่ะคิตตี้มีอ่าใบไม้แห้งไหมคะ
เดี๋ยว
คิตตี้โอเคค่ะอ่ารบกวนคุณแม่นะคะสอดใบไม้แห้งอ่าเข้าไปใต้หน้าที่คุณแม่ทำเลยค่ะ
อย่าออกนะ นี่ นี่
สอดเข้าไปใต้ใต้หน้าของ
นี่ทำอย่างนี้
อันนี้เลยค่ะสอดเข้าไปนะคะสอดเมื่อเราสอดอ่ะเด็กๆดูนะคะสอดใบไม้นะคะเข้าไป ใต้ของหน้าที่เรานะคะจะทำแล้วก็เอาสีเทียนสีน้ำตาลนะคะระบายนะคะเอาสีเทียนสีน้ำตาลระบายเลยนะคะ
อ่ะ ตาล ตาล ตาลอยู่ไหนวะ อืม นี้ไงสีน้ำตาล
ใช่
อ่ะ แบบนี้นะคะเด็กๆจะเห็นเป็นรอยของใบไม้แบบนี้นะคะบนหลังคานะคะเอาใบไม้นะคะสอดเข้าไปนะคะใต้ของกระดาษที่เด็กๆทำนะคะใต้หน้ากระดาษที่เด็กๆทำนะคะเด็กๆก็เอาสีเทียนสีน้ำตาลระบายทับนะคะมันจะได้ออกมาเป็นรอยของอ่ะใบไม้แบบนี้บนหลังคานะคะส่วนผลไม้นะคะเด็กๆคนไหนไม่มีสีเมจิกนะคะสามารถใช้สีไม้ที่บ้านได้ระบายได้เลยนะคะอย่างเช่นเอ่ออย่างเช่นนะคะสีส้มอ่ะผลไม้ส้มเด็กๆก็ระบายสีส้มผลไม้แอปเปิ้ลสีแดงเด็กๆก็ระบายสีแดงผลไม้แตงโมสีเขียวนะคะเด็กๆก็ระบายสีเขียวนะคะ อ่ะโอเค
แล้วเหรอ
อะไรอ่ะ
เป็นไร
อ่ะสีเทียนสีเทียนสีน้ำตาล นี่เนี่ย
ก็ไม่เห็นเหมือนกัน
อ่ะโมโมเสร็จแล้วโมระบายสีลูกระบายสี
เป็นไร
ผลไม้ส้มก็สีส้มนะคะ
เนี่ยอยากอยากอยากอะไรยัง เนี่ยอยากมันไม่มาแล้วนี่เป็นเส้นเส้นนี่เลยเห็นไหมคะ
มือแห้งแล้วทำไมเอามันต่อไปอ่ะ
เอามาเผื่อมาขายนี่เป็นรอยเป็น
อันนี้ค่ะคุณครูก็ระบายแอปเปิลสีแดงนะคะ
ที่ระบายแอปเปิลสีแดงแล้ว
อ่ะแอปเปิลสีแดงหลังคาเสร็จหรือยังคะคิตตี้
เอาสีเมจิใช่ไหมคะ
อ่ะถ้าคุณแม่มีสีเมจิกก็สามารถใช้สีเมจิกจิ้มตามบนรูปภาพได้เลยค่ะคุณแม่รูปภาพตัวอย่างด้านซ้ายมือคุณแม่สามารถใช้สีเมจิกจิ้มตามได้เลยค่ะคุณแม่แต่ว่าถ้าคุณแม่ไม่มีก็สามารถใช้เป็นสีไม้ระบายแทนได้ค่ะ ไม่เป็นไรเลย
ครูจิ้มยังไงคะจิ้ม
อ่าเอาเอาสีเมจิกอะค่ะจิ้มไปตรงบนรูปภาพของอาผลไม้อะค่ะคุณแม่อย่างเช่นรูปส้มใช่ไหมคะคุณแม่ก็เอาสีเมจิกสีส้มจิ้มลงไปบนอ่ารูปภาพของของส้มอะค่ะคุณแม่ให้เป็นจุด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 อะค่ะ
อ๋อให้เป็นจุด
เหมือน
ที่ลูก
ใช่ค่ะใช่ค่ะให้เป็นจุดจุดเหมือนตัวอย่างด้านบนซ้ายมือเลยค่ะคุณแม่
อ่ะลูกอ่ะ
ต้มก่อน
สีส้มจุ้มจิ้มจิ้มตรงส้ม
ก็ระบายแอปเปิลสีแดงเสร็จแล้วนะคะต่อไปคุณครูจะระบายนะคะแตงโมสีเขียวนะคะ อ่าโอเคแตงโมสีเขียวมาแล้ว
แล้ว
อ่าให้ระบายแตงโมสีเขียวเลย
โม
เด็กๆระบายผลไม้เสร็จหรือยังคะ
อย่างเงี้ยแหละ
ระบายนี่มาลูกเอาสีที่ระบายได้ของนี่นะลูกแป๊บนึงนะ
จุด
อ่ะไอเดียไอเดียอ่ะ สีส้มสีแดงแล้วก็สีเขียวนะลูกเล่นมีสีไหม
ได้
ไม่มีไม่ไม่มีสีเขียวไม่เป็นไรเอาสีไม้ระบายตรงนี้ได้เดี๋ยวคุณครูมาระบาย
โมด้วย
เยอะ
ไปนะคะ
ตา
อ่ะต่อไปสีส้มเนาะสีส้มคุณครูก็จะระบายสีส้มนะคะ ไปเลยลูกตาต้าไปเลย อ่ะส้มมาแล้วอ่ะอาจจะไม่ค่อยส้มเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไร
ที่ทำให้เสร็จ
อ่ะ
จุดเป็น จุด จุดจุด มี จุดจุดแอปเปิลต่อนะคะ
ฮะ
เสร็จยังตุ้ม
สีส้มไม่มีเดี๋ยวแป๊บนึงรอแป๊บนึงลูก
แอปเปิล
กี่อัน
นับดูดิ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
แปดใช่ แปดอ่ะจุดเลยจุดจุด จุด จุด ไม่ติดเดี๋ยวไม่เป็นไรจุดได้แล้วนั่นน่ะ
อ่ะโอเคคุณครูระบายใหม่ดีกว่านะคะ
ผมบอก
อ่ะแอปเปิลสีแดงก็ระบายสีแดงไปเลยนะลูกนะอ่ะแอปเปิลสีแดงก็ระบายสีแดงไปเลยค่ะ
สีแดงไม่ติด <laughs> หมึกหมดเลยเลยไปเอาของคินตัดมาดีกว่า
เชอเบลถึงไหนแล้วคะเชอเบล คิตตี้ถึงผลไม้หรือยังลูก
ถึงแอปเปิลแล้วค่ะ
เยี่ยมมากค่ะ
อ่าจะจุด
เดี๋ยวอย่าลืมเอาผลงานที่เด็กทำช่วยครูดูด้วยนะ ว่าสวยหรือเปล่า เชอเบลถึงไหนแล้วลูกเชอเบล
มีสี่คนเฉย
เชอเบลหลังคาเสร็จหรือยังคะ
ไม่มีสี่
สวัสดีครับเบอร์ลินเบอร์ลินพูดกับคุณครูหน่อยเร็ว
สวัสดีครับหน่อยลูกสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมชื่อวันนี้นะครับผมจะ
สวัสดีค่ะเบอร์ลินโอ้โหเพิ่งได้ยินเสียงเบอร์ลินนะเนี่ย
ขอโคหน่อย
คุณครูพูดอยู่ลูกฟังคุณครูก่อน
เบอร์ลินทำอะไรอยู่เตรียมหนังสือหรือยัง
ขอโค หน่อย โอ
คุณครูฟัง้สิคุณครูถามบรินน่ะเสียงอยู่ไหนแล้วเนี่ย
มาแปลงแปลงจะมา
เตรียมหนังสือหรือยัง
สีแดงแอปเปิล
แต่อันนี้ได้
ฟังฟังฟังคุณครูคุยอยู่ด้วยคุณครูคุย
อีเดแอปเปิ้ลอีเดแอปเปิ้ลอีเดแอปเปิ้ล
ฟังครับฟังคุณครูครับ คุณครูถามบรินไม่ได้ยินเลย
อีเดแอปเปิ้ลอีเดแอปเปิ้ล
เบอร์ลินได้ยินคุณครูไหม
แอปเปิ้ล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 แตงโมแตงโมแตงโม
ฟังคุณครูถามว่าอะไร
ส้มส้ม
เอาหูออก
เบอร์ลิน
สวัสดีครับ
คอกล้วยส้ม
ฮะ
คุณครูถามเห็นไหม
เบอร์ลินเตรียมหนังสือมาเรียนหรือยังลูกหื
ยัง
ยังไม่มีเลยครับ
จุดร้อย อ่ะ
เตรียมหนังสือหรือยังครับ ไปสิ
ที่มีสีเขียวเต็มเลยเนี่ย
อ่าสีส้มโอเค ไม่ค่ะไม่ค่ะสีส้มอ่าผลไม้ส้มก็ต้องระบายสีส้มผลไม้แอปเปิลก็ต้องระบายสีแดงแตงโมก็ต้องระบายสีเขียวลูก
มันไม่อยู่
ไม่มีสีแดงเหรอคะโฟกัส
ไม่ชัดอ่ะ
อ๋อไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร ระบายสีเขียวทั้งลูกได้เลยถ้าเป็นแตงโม เมลโล่เมลโล่สีส้มเมลโล่ระบายให้ทั่วส้มหน่อยเร็ว
จะอีกเนี่ย
อ่าหรือว่านะคะถ้าเด็กๆมีสีเมจิกนะคะก็สามารถจิ้มเป็นจุดเป็นจุดเป็นจุดแบบนี้ได้เลยนะคะบนกระดานนะคะ เห็นไหมคะจิ้มเป็นจุดเป็นจุดบนกระดานไอ้บนหน้าจอได้เลยไม่ต้องระบายนะคะแต่ถ้าไม่มีสีเมจิกก็สามารถระบายทั้งลูกได้เลยนะคะทั้งภาพได้เลยนะคะ
อืม
อ่ะคิตตี้เสร็จหรือยังเชอเบลถึงไหนแล้วมีใครอยู่ในซูมบ้างเชอเบลหายเชอเบลถึงไหนแล้วลูก
เสร็จแล้ว
ไอเปิ้ลแล้วค่ะ
เยี่ยมมากโอ้โหคิตตี้ เยี่ยมมากลูกสวยงามมากเลยค่ะเอาไปห้าดาวเลย
เลย
เอาไหมคะเอาสติกเกอร์ห้าดาวไหมลูกคิตตี้ เอาไหมคะคิตตี้
เอา
เอาไหมอ่ะถ้าเอาก็ต้องรีบมาโรงเรียนนะลูกนะครูครูรออยู่นะคะ
สอบใช่ไหมคะคุณครูวันที่สิบอะค่ะ
อะไรนะคะคุณแม่
วันที่สิบต้องไปสอบใช่ไหมคะสิบมกรา
อ่าน่าจะใช่นะคะน่าจะได้มาสอบที่โรงเรียนค่ะแต่ว่าเราจะสอบแบบอ่าไม่ให้แบบอันนี้กันเยอะมากอะค่ะไม่ให้แบบ หนาแน่นกันเกินไปแล้วจะจัด สอบเฉพาะน่าจะจัดสอบเฉพาะอ่ะ แบบแยกตอบอะค่ะคุณแม่
เด็กนักเรียนของเรา
ค่ะ สอบกี่โมงคะ
ยังไงโรงเรียนจะแจ้งอีกทีค่ะ
ใช่
สอบกี่โมงอะคะ
อ่าเดี๋ยวคุณครูแจ้งนะคะเชเบลเดี๋ยวให้ถึงวันก่อนเนาะเดี๋ยวคุณครูแจ้งอีกหนึ่งรอบนะคะ อ่าจุดๆแบบนี้เลยนะคะถ้าใครมีสีเมจิกจุดๆตามแบบนี้ได้เลยนะคะแต่ถ้าไม่มีสีเมจิกสามารถใช้สีไม้ระบายทั้ง รูปภาพได้เลยนะคะ อ่ะ คอปเตอร์เพิ่งเข้ามาใช่ไหมลูก คอปเตอร์เตรียมหนังสือศิลปะขึ้นมาค่ะคอปเตอร์
ครับ เห็นไหมจีน่าป้า
อ่าแล้วคอปเตอร์เปิดไปหน้าที่ยี่สิบเจ็ดครับคอปเตอร์ที่เป็นร้านขายผลไม้อะลูก
เห็นไหม
สิบเจ็ดรีบเลย
เจอไหมคะ
ยี่สิบเจ็ด
ที่
เตอรี่
อ่าถ้าคอปเตอร์เจอแล้วนะคะคอปเตอร์มีใบไม้แห้งไหมลูกใบไม้แห้งแบบนี้คอปเตอร์มีไหม
ไม่มีครับ
อ่าไม่มีไม่เป็นไรคอปเตอร์อ่าคอปเตอร์ใช้สีเทียนนะคะระบายไปบนหลังคาเลยค่ะสีเทียนสีน้ำตาลระบายไปบนหลังคาเลยลูก
แม่บอกว่าเอาสีดำตอบแต่ก็
สีเทียนไม่ได้
ไหนอะสีเทียนไม่มี
สีไปเอาสีมาสิ
สีเทียนไม่มีค่ะบอกไม่มีสี
ใครไม่มีสีเทียนลูกไม่มีสีเทียนใช้สีไม้ได้นะลูกนะ
เอารีบมาเอามาสิสี
สีไม้ระบายได้เลยลูกระบายตามรูปภาพตัวอย่างด้านซ้ายมือบนซ้ายมือเลยลูก
เต้มาเร็ว
เสร็จแล้วค่ะคุณครู
ไหนเชอร์เบลขอดูหน่อยลูกสวยหรือเปล่า
ฟังไหน
เยี่ยมมากเลยค่ะเชอร์เบล สวยไม่แพ้คิตตี้เลยให้ห้าดาวเหมือนกันเลยเดี๋ยวคุณครูให้ดาวสติกเกอร์ห้าดวง
เจ้า
เอาไหมคะ
น่าจะสวยอยู่ เพราะว่าดูสิอันนี้มันเรียบเนียนกว่าอีก นี่ไง แต่มองไม่ออกด้วย ก็ไม่มีครับ ผลงานชิ้นเอกของหนูเองค่ะ ชิ้นเอกเหรอ ชิ้นเอกไงชิ้นเอกชิ้นเอก
เชอร์เบลเสร็จแล้วคิตตี้เสร็จแล้วคอปเตอร์เสร็จหรือยังลูก
อะไรชิ้นเอก ยังครับ มีเพื่อนไม่เข้ากลุ่ม
คอปเตอร์ถึงไหนคะคอปเตอร์เพิ่งมาเนาะเดี๋ยวเราคอปเตอร์แป๊บหนึ่ง
ครับ
คอปเตอร์ใช้สีไม้ระบายได้เลยลูกนะคะไม่มีไม่เป็นไรลูกสามารถใช้สีน้ำไอสามารถใช้สีไม้ระบายได้เลยนะลูกนะ
ครับ
อ่ะเราก็ใช้สีน้ำตาลนะคะระบายหลังคาเลย
ครับ
นี่ระบายหลังคาแบบนี้เลยคอปเตอร์ระบายตามคุณครูเลยครับสีน้ำตาลระบายหลังคาแบบนี้เลย
ครับ ครับ
อ๋อพูดเพราะจังเลยน่ารักมากเลย
จริงตรงเชอเบล เพราะว่าบ้านเชอเบลไปพูดไม่รู้เรื่องเวลาต้องมาโชว์เขาว่าทำอะไรหรอกเขาไม่ได้มอง
อ่ะแล้วก็ระบายไปเลยนะคะ ปีใหม่เด็กๆไปเที่ยวไหนกันเนี่ย จะหยุดยาวแล้ว เด็กๆระวังรักษาสุขภาพด้วยนะคะ จะออกไปเที่ยวจะออกไปข้างนอกก็สวมใส่แมสให้เรียบร้อยนะคะ
ไม่ได้ ครับ
ต้องดูแลตัวเองนะคะ
ไม่ได้ ครับ คุณครูคะหนูมีอะไรมาให้ดู
ไหนอะไรอ่ะ โอ้โห ลูกกระตายอีกแล้ว
เยลลี่ตุ๊กตา
ลูกกระตา
เยลลี่
ผลไม้อ่ะ
ไหนชาเบล โอ้โห น่ากลัวจังเลยทำไมมีแม่แค่ลูกตาเดียวอ่ะอีกข้างนึงหายไปไหนเนี่ย
ระบายสีอ่ะ
นี่
มันหมดไปแล้ว
มันรู้ไงไม่ให้คุณระบายสี ให้คุณครูระบายสีหรือว่าไงอ่ะ
ส้ม
ก็
ไหนชาเบลขอดูหน่อยซิทำไมมีหน้า
แดง
โอ้โหมีสีอะไรบ้างคะชาเบล
เขียว
มีกี่ลูก
ก็เตอร์ไปงวดในส้มอ่ะ
อ่ะโอเค คอปเตอร์เสร็จหรือยังครับลูก
ยังครับ
คอปเตอร์ถึงไหนแล้วคะ
คุณครูคะ คุณครูคะตอนนี้เยลลี่ลูกตา
ถึงถึงผลไม้แล้วครับ
เยลลี่แบบลูกตาค่ะคุณครู
คะชาเบล
ก็คือ มันน่ะมีสอง
โอ้เดี๋ยว
อ่ะคอปเตอร์ทำไปนะลูกนะสำหรับอ่ะวิชาศิลปะในวันนี้คุณครูก็ขอไว้เพียงเท่านี้และเจอกันใหม่ในในวิชาภาษาไทยตอนบ่ายนะคะ
ครับ
ลูกบ๊ายบาย
ครับบ๊ายบาย
สวัสดี ค่ะ สวัสดีครับ
แล้วเราก็คิดว่า
ครับ สวัสดีครับ
<laughs> คอปเตอร์